วันนี้เราก็จะเน้นการผ่าตัดบนผิวกระจกตา หรือเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า cornea C O R N E A นะคะ แต่ที่ใหม่ล่าสุดก็คือ RelexSMILE หมอจะย้ำว่าเราต้องรู้จักคำคำหนึ่งที่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีบทบาทขึ้นมาในการรักษาสายตานอกจากคำว่า flap ที่เราได้ยินบ่อยๆนะคะ ก็คือคำว่า lenticule lenticule คือ รูปร่างของกระจกตาค่ะ ที่อยู่ด้านในตรงกลางของผิวกระจกตา lenticule จะเป็นตัว กำหนดค่าสายตาที่เราต้องการรักษา เช่นเราบอกว่าอ่ามีค่าสายตาสั้นประมาณ แปดร้อย เราก็จะใช้เลเซอร์ที่เรียกว่า Femtosecond Laser เจียระไนสร้าง lenticule ขึ้นมา ซึ่งเป็น lenticule ที่จะ match กับสายตา แปดร้อย หรือสายตาสั้นร้อยเดียว lenticule ของสายตาสั้นร้อยเดียวก็จะมีขนาดบางลง ซึ่งในที่นี้เนี่ยการทำ lenticule นั้นทำอย่างไรจะได้จะได้เกิดความละเอียดมีความแม่นยำนะคะ เราก็ใช้เลเซอร์ที่ชื่อ Femtosecond Laser มาสร้าง lenticule นั่นเอง RelexSMILE เนี่ยเกิดขึ้นบนพื้นฐานที่เราสร้าง lenticule ขึ้นมา ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า Femtosecond Laser จากนั้นเราจะ จัดการให้ lenticule นั้นออกมาจากกระจกตา ด้วยผ่านทางแผลที่มีขนาดเล็ก สองถึงสาม มิลลิเมตร และแผลที่มีขนาดเล็ก สองถึงสาม มิลลิเมตรนั้น ก็เป็นแผลที่ใช้ Femtosecond Laser ในการ สร้างแผลนั้นขึ้นมา RelexSMILE ทำรักษาสายตาสั้น สายตาเอียงได้ RelexSMILE เกิดขึ้นมาเกิน สิบห้า ปีแล้วไม่รวมที่อยู่ใน Research and Development นะ แต่ว่าทำในคนเนี่ยเกิน สิบสอง ปีแล้ว แล้วก็เริ่มแรกโดย บริษัท Carl Zeiss นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทเยอรมันเนี่ยก็ ทำการประดิษฐ์คิดค้นวิธีการ แล้วก็ทำ RelexSMILE ขึ้นมานะคะ RelexSMILE ก็จะเป็น flapless หรือไม่มี flap นะคะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นใน Relex หรือ Smile พอแผลเล็กมากๆ ความแข็งแรงของกระจกตาก็จะยังมีความแข็งแรงอยู่ การรบกวนเส้นประสาท corneal nerve หรือเส้นประสาทตา ก็จะน้อยกว่าวิธีที่แผลใหญ่ แล้วก็คนที่จะมีโอกาสเกิดแสงจ้ากลางคืนใน RelexSMILE ก็จะน้อยกว่านะคะ ทีนี้ใน RelexSMILE ถ้าจำเป็นต้องเติมทำยังไงนะคะ ถ้าจำเป็นต้องเติมใน RelexSMILE เราก็ตอนนี้มีสองวิธีก็คือ PRK บนแผล หรืออีกอันนึงก็คือขยายแผลเพิ่มนะ การขยายแผลเพิ่มนั้น เราเรียกวิธีนั้นว่า Circle ก็คือใช้ Femtosecond Laser เนี่ย extend แผลจากจากแผลขอบแผลเดิมเนี่ย ขยายออกไป หลังจากนั้นก็เปิดออกมาเป็น Femto แล้วใช้ Excimer Laser ในการในการยิงนั่นเองนะ เขาเรียกวิธีนี้ว่า Circle ก็ทำอย่างนั้นได้นะคะ แล้วถ้าเราอยากทำ RelexSMILE เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะ เราก็แค่ถอดคอนแทคเลนส์เท่านั้นเองนะคะ ถอดคอนแทคเลนส์ สามวันขึ้นไปยิ่งนานยิ่งดีนะ แล้วก็ หยอดน้ำตาเทียมมาเถอะ เพราะว่าพวกเรานั้นเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงเรื่องตาแห้งกันเยอะมากในปัจจุบันนะ ทั้งเรื่องแมส ทั้งฝุ่น ทั้งการทำงานสายตานะ ก็ทำให้เราตาแห้งมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหยอดมาก่อนเลยก็จะได้เพิ่มโอกาสในการทำ ที่ที่มี RelexSMILE ของหมอตุลนะ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์เลสิกพระรามเก้ากับศูนย์เลสิกท็อปเจริญตรงแจ้งวัฒนะนะ ซึ่ง RelexSMILE อันเนี้ยมันก็เป็นเครื่องของคาวไซส์นะคะ เราเรียกว่าไซส์สมายก็ได้นะคะ การตรวจใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง เพราะฉะนั้น ห้ามรีบร้อน ห้ามรีบร้อนเด็ดขาดนะในการตรวจ ก็เมื่อเข้ามาตรวจแล้วก็จะวัดสายตาละเอียด นะ ดูเรื่องตาแห้ง วัดความดันลูกตา ถ่ายภาพกระจกตา ดูรูปร่างกระจกตาว่าเป็นยังไง หลังจากนั้นก็จะหยอด ยาขยายม่านตา ซึ่งในการหยอดยาขยายม่านตาเนี่ย เราจะต้องนั่งคอยประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วแต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยม่านตาเปิดเร็วหรือช้า แล้วก็รอตรวจจอตา เมื่อตรวจจอตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องไปวัดสายตา หลังขยายม่านตาว่าค่าสายตาหลังการขยายม่านตาเป็นอย่างไร จะเจอหมอตุลหลังจากหยอดยาขยายม่านตา เพื่อที่จะคุยกันถึงการวางแผน ซึ่งในการคุยกันนั้นเนี่ยหมอตุลอยากให้ รู้มาก่อนว่าตัวเองอยากทำอะไร ศึกษามาก่อนบ้างก็ดีนะคะ เพราะว่าถ้าไม่รู้อะไรเลยแล้วให้หมอเล่าเนี่ย บางทีหมอตุลก็เดาใจพวกคุณไม่ถูกหรอก อืม นะ ต้องรู้มาด้วยนะ พอวันที่มาทำอ่ะ ควรจะใส่เสื้อที่เปิดอย่างเงี้ย เปิดง่ายอย่างเงี้ย ไม่ต้องดึงออกจากหัวนะ เนี่ย เปิดกระดุมง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่ฉีดน้ำหอมมาเลย ไม่แต่งหน้าเลยยิ่งดีนะ ก็ เตรียมคนที่จะมารอรับด้วย หรือแผนเรื่องของการนั่งแท็กซี่ เพราะทำเสร็จแล้วขับรถกลับเองไม่ได้นะ บางคนเข้าใจว่าทำเสร็จแล้วมองเห็นทันทีขับรถได้เลย ทำเสร็จแล้วเนี่ยน้ำตาจะไหลเยอะนะ ส่วนใหญ่แล้วทุกที่ก็จะให้มาวัดสายตาซ้ำก่อน เทสค่าสายตากันอีกทีหนึ่งก่อน บางคนถ้าจะต้องทำอะไรก็สุดแล้วแต่ว่าเคสเคสนั้นวางแผนต้องดูอะไรก่อน บางคนต้องมาดูเรื่องตาแห้งก่อน อย่างเงี้ยนะคะ จากนั้นก็ไปชำระค่าใช้จ่าย แล้วก็ไปที่ห้องผ่าตัดเลยนะ การเตรียมตัวเราก็จะหยอดยาชา แล้วก็หยอดยาฆ่าเชื้อให้ ส่วนใหญ่ในทุกที่ก็จะมีที่ที่ให้เรา ดู step ของการทำแล้วก็ทำความเข้าใจถึงขั้นตอนของการทำ RelexSMILE รวมทั้งสอนการเช็ดตาให้เราเช็ดตาได้ เพราะเราจะต้องเช็ดตานั้นตั้งแต่วันแรก คือคือคืนหนึ่งพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นก่อนมาหาเนี่ยจะต้องเช็ดตาเอง แล้วก็ใช้แว่นกันแดดมา follow up จากนั้นก็ค่อยๆเข้าไปทำผ่าตัด ในความเป็นคนไข้เราควรจะทำอะไร เราก็จะต้องมีสมาธิ เราต้องตั้งใจฟัง เราต้องมีสมาธิว่าเออ เดี๋ยวตอนที่ทำเนี่ย คุณหมอและเจ้าหน้าที่เขาบอกอะไรมานะ เราต้องทำตาม เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งคนไข้พอเรานอนลงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการสวิงเตียง จัดท่าจัด position ให้ตัวตรงนะ smart bed มันก็จะรับน้ำหนักเรานะ แล้วก็ส่งข้อมูลอะไปยังหัวเลเซอร์ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะต้องจ้องไฟสีเขียว ลืมตาทั้งสองข้างพร้อมกันเลยไม่ว่าทำข้างไหนนะ ก็จะมีสัมผัสของเลเซอร์เนี่ย กดลงมาที่ตา เบาๆนะ พอกดลงมาที่ตาเบาๆเนี่ยเหมือนคอนแทคเลนส์แตะที่ตาเนี่ย ก็จะมีคำว่า suction on ก็คือมีการดูดจุ๊บลงมาแล้ว ตรงนี้เราจะยังเห็นไฟเขียวอยู่นะ เราลืมตาสองข้างนะ ใต้เลเซอร์ลืมตาสองข้างแล้วจ้องไฟเขียวไว้ suction on ตอนนี้เลเซอร์ก็จะเริ่มทำงานแล้ว เลเซอร์จะทำงานโดยการยิงเลเซอร์ที่ the deepest ก่อน ข้างล่างก่อนนะ ไล่เลเซอร์ออกมา เลเซอร์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนสิ่งที่ไประเบิดทำให้เกิดฟองอากาศเล็กๆ ตุ๊ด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 ปิดมานี่ จากนั้นก็ขอบแล้วก็ด้านบน เพราะฉะนั้นตุ๊ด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 พอปิดเนี่ยสีเขียวมันจะมืดไป เราห้ามตกใจเด็ดขาดจ้องนิ่งตรงนี้ที่เดิม พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาขั้นตอนที่สอง เราจะเห็นไฟสีขาว เป็นขั้นตอนที่หมอนะเอาเครื่องมือเข้าไปปาด เพื่อดึง lenticule ออกมา ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่คนไข้บอกว่ายากที่สุด เพราะเขาจะบอกว่าหมอคะ ไฟขาวมันขยับหนูจะทำยังไงดี หนูร่วมมือถูกหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่เจอจริงๆ แนะนำว่าให้อยู่ที่เดิม และมีสติ เดี๋ยวถ้าคุณไม่นิ่งหมอจะหยุดเอง ถ้าคุณไม่นิ่งหมอจะหยุดเอง แล้วหมอก็จะบอกว่ากลับมาที่ไฟสีเขียวแรกเขียวเดิม เพราะการที่หมอทำงานแล้วตาคุณกรอก แล้วเครื่องมืออยู่ในตานั้น เป็นการไม่ดีแน่ๆ เพราะนั้นถ้าเราไม่ร่วมมือหมอจะบอกเองหมอหมอจะหยุดแล้วหมอก็บอกอ่าหยุดก่อนอ่ะกลับมามองไฟขาวที่เดิมนะ แต่เราจะช่วยยังไง เราก็ช่วยลืมตาสองข้างและจำตำแหน่งขาวแรกขาวเดิมขาวเดียวไว้นั่นเองนะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่คือในมุมมองของคนไข้นะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนลงจากเตียงอ่ะ เราจะเห็นเป็นฝ้าหมอกมากที่สุดเลย แต่ หลังจากที่เราเช็ดตาให้กลับไปบ้านแล้วอะค่ะพอเรานอนเนี่ยสมมติบางคนนะนอนประมาณหกชั่วโมงนะ จะดีขึ้นเลยนะ จะจะเริ่มเห็นแล้วพอเสร็จแล้วเราก็มาตรวจวันที่หนึ่งใช่ไหมวันที่หนึ่งมาตรวจเนี่ยก็ดูแผลว่าเรียบร้อยดีก็ให้หยอดตาส่วนใหญ่จะหยอดยาฆ่าเชื้อแล้วแต่ถ้าอักเสบเยอะหน่อยก็อาจจะหยอดถี่ถ้าอักเสบน้อยก็หยอดวันละสี่ครั้งแต่น้ำตาเทียมจะต้องให้เยอะมาก ในปัจจุบันการใช้ตานะใช้เร็ว นะคะก็ให้ใช้งานสายตาได้เร็วแต่ว่าก็แนะนำว่าให้ค่อยๆไต่ระดับนะคะอย่าหนักถ้าเหนื่อยก็ให้พักเลยเราต้องไม่ฝืนกล้ามเนื้อตาเรานะคะหลังการรักษาสายตาไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตาม หมอกเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นตามเวลา หมอกไม่ต้องกลัวนะคะคนไข้ที่เขาบอกว่า มีหมอกแต่เขาทำงานได้ลักษณะหมอกเนี่ยจะเหมือนแว่นหรือคอนแทคเลนส์ที่อาจจะไม่ค่อยสะอาดนิดนึงที่ต้องเช็ดเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นก็จะค่อยๆน้อยลงตามเวลาตาจะเริ่มนิ่งเนี่ยหลัง สี่ถึงหก สัปดาห์แล้วแต่คนการมองใกล้ได้ดีก็จะประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์นั้นนะคะถ้าจำเป็นต้องโรยเลเซอร์เพิ่มนะคะของ RelexSMILE ต้องคอยให้ได้ประมาณหกเดือน นะวันนี้นะคะมาเ, เล่าเรื่องราวของ RelexSMILE ให้ฟังก็หวังว่าทุกคนคงจะสนุกสนานแล้วเราก็จะพบกันในตอนหน้าๆเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาความรู้วันละนิดนะคะ เปิดโลกทัศน์เกี่ยวกับคนที่ไม่อยากใส่แว่นนะจะได้มาฟังกันวันนี้หมอลาทุกคนไปก่อนนะคะขอขอบพระคุณแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ